ไอเบมึงลองอุ้มกูดิ
เจ็ดแปดครั้งได้อยู่นะ
กี่หลัง
ไอ้เหี้ย
เจ็ดแปดครั้งนี่ก็
เพียงเวงกรรมมีลิง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่นี่ซื้อได้
สองสาม
เออ
มึงก็รู้ที่นี่เป็นไง What's it? What's it? Let's go Let's go ที่ What City กฎหมายเมืองนี้มันมีไว้แหกจะ
ไอเบมึงลองอุ้มกูดิ
เจ็ดแปดครั้งได้อยู่นะ
กี่หลัง
ไอ้เหี้ย
เจ็ดแปดครั้งนี่ก็ในช่วงเวลาสั้นๆก็ก็ก็เยอะ
เพียงเวงกรรมมีลิง
กูเพิ่งลงมา ไอ้เหี้ยแล้วไม่ใช่อะไรนะ
ส่วนใหญ่ก็
ไอ้เหี้ยท่าทุเรศมาก
แมปกูบั๊กไอ้เหี้ยแล้วกูต้องกดมุมมองที่หนึ่งโอ้ยเหี้ย
ต้องนั่งยังไงอะขี่
เนี่ยนะ
เหี้ย
ต้องต้อง
เดี๋ยวมาลงมาเดี๋ยวลงมา เหี้ย
เฮ้ย
อย่ามาซ่า
นะดูเกนจิมันทำหนูดิ
นะมันวิ่งชนประตูแล้วหัวแตก
ไอ้เหี้ย map กู bug ไอ้สัตว์ map กู bug แล้วแล้วกูมุมมองที่หนึ่ง ไอ้เหี้ย เฮ้ยคนดู มีใครฝากตัดคลิปหน่อยตะกี้ กูจะเอาไปลง TikTok
เอ้ย
เหี้ย
มีคนยิ้มดูอ่ะ
ไอ้เกล
ลุงดูชุดหนูดิ
มันไม่ใช่ มันผิดชุด
อ้าว
มึงเอาอะไรมาเนี่ย มันต้องชุดสีแดง
ตุ๊ดโตโตวามันสีส้ม
แต่นี่มันเป็นลายไหมพรมเลย
ไม่ใช่ อันนี้คือชุดโตโตวา
ตัดแล้วส่งมาในเพจให้หน่อยครับ
พี่เราแต่ก็ใส่ก่อนเลย
เขาดังร้อยดวงครับเบิร์ด
เขาส่งเขาลงให้เลยอ่ะ
ไม่เกลตะเกีย
ใส่ก่อนเลยเหรอพี่ถอด
ลุงเพิ่งเข้ามาแล้วแมปลุงบัก ลุงก็เลยกดมุมมองที่หนึ่ง และภาพที่ลุงเห็นคือหน้ามึง ไอ้โจขอเพลงหน่อยดิโจ
ไป
โจโจ
ลุงหลานนะเต้นพร้อมกันนะ
นอนเล่นท่านี้ สิบเจ็ดลุง
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
นะกูเปลี่ยนไปเบ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อ
ได้คลิปลง TikTok แล้ว
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อ
พี่ไม่มาเต้นกันเหรอ
ใส่เลยกำลังฮิตรับรอง
ใส่ใส่ชุดไปเต้นเลย
เอาทุกคนทุกคนทุกคนมานี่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 มายืนเรียงกันมามายืนเรียงกัน
ว่าแล้ว TikTok อีกแล้ว
ที่ซื้อนี่ได้
หันหน้าออกใช่ไหมนะ
สิบเจ็ดถ้าสิบเจ็ด
หันหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากัน
คนอยู่ริมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขี่
อ่าโอเคโอเคหันหันไปทางเกลหันไปทางเกล
ท่าเท่าไหร่ท่าเท่าไหร่
เอาใหม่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 
ขี่คอเร็วขี่คอเร็ว
มันจะหันหน้า
ขี่คอเป็นเป็นเป็นฐานอยู่ข้างหลัง
เจ็บมันต้องหันหลังปะ
ท่าเท่าไหร่
ใช่มันต้องหันหลัง
อันนี้มันหันหลัง
อ๋อ
อ๋อเราต้องหันเราต้องเราเราต้องเราต้องเต้นแบบหันหน้าเข้าหากันอ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นเราหันหลังไอเกลก็ต้องหันหลัง
หันหลังให้กันเออ
หันหลังให้กันหันหลังให้กัน
เฮ้ยไม่เท่ากันนะแถวไม่เท่ากันนะ
ถ้าสิบเจ็ดสิบเจ็ด
เฮ้ยได้คุยกับเขาป่ะดิ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดเหรอ
ใช่ใช่แดนอีโมดแล้วก็ไปที่สิบเจ็ด
นะแป๊บนึงนะ
พี่เบ คอนไปดูฝั่งนู้น
อ่าฝั่งนู้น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 
อันนั่นแถวหมูอ่ะ
แถวหนูเอาแถวหมู
แดนสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ ต้นสตาร์ทใช่ไหมท่าชื่อท่า
ใช่
ใช่ใช่
โอเค
เอายังพร้อมไหม
ลุงน้ำเลยลุงซ้
ไอโจเตเปิดโจ
อ่ะ
อ้าวตากล้อง TikTok เตรียมตัวนะ
ใคร TikTok ทุกคน
หนึ่งสองสาม
เจ๊ทำไมจริตผมได้จังวะ
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
เจ๊ดูจริตผมดีเจ๊โคตรได้เลยอ่ะ
เอ๊ะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ได้
ไอ้ท่ามันเข้าอยู่แล้วทำไปเล่นไป
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือ
แต่เสียงไอ้แคนดี้แม่งโคตรเหมือนแบบลูกมันเลยอะ
แต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชยมาแล้วลูกจ๋าชุด
แคนดี้ลองพูดดิพ่อไปเอามาจากวัดแน่เลย
พ่อไปเอามาจากวัดแน่เลย
โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวา
คือซื้อบีได้
ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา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 
ไอโจ รถแห่ต่อรถแห่ต่อเอาเป็นท่าที่
โกโกวาคิมิซึนิดา
ท่าที่อะไรนะ test ก่อนนะ test ก่อนนะ
ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก
เช็คก่อนเช็คก่อน
พ่อจะซื้อชุดโกโก
เอาเป็นท่าที่ยี่แปดยี่แปด
ให้นะลูกนะ
แปด
ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาก็ซื้อคิมิซึนิดาให้หนูนะคะ
ถ้าไม่
ชื่อท่าบ๊อบชื่อท่าบ๊อบ
ต้องซื้อให้หนูนะคะ
ยี่แปดหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหาเอ้ยเอาเอาเป็นวงกลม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  เอาเป็นวงกลมวงกลม
โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูก
มิวสิกมาเร็วมิวสิก
ไม่ไม่ไม่มันมันไอ้นี่มันมันไม่มีลิขสิทธิ์
ลุงดูลูก
เออท่าที่เท่าไหร่นะ
ไหนสิ
ท่าที่ยี่แปดยี่แปดยี่แปดยืนเป็นวงกลมยืนเป็นวงกลมเอามาต่อกันให้เป็นวงกลมชิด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  มิวสิกเร็วน้อง
ครับนะ
มามามายืนข้างๆพี่เลย
ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเค
นั่นแหละ
เดี๋ยวเขามาอีก
เดี๋ยวเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวเข้ามา
ท่าไหนนะครับ
ยี่สิบแปด
อ้าวไอโจไอโจเปิดเพลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรานับเลย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ท่า
พร้อม
ยืบมายืบมายืบมา เอ๊ะ
หนึ่งสอง
ยี่แปดครับยี่แปด
สาม
ท่าบ๊อบ
ลุงเอาใหม่มันไม่ทำมันไม่
เอาใหม่
เอาใหม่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 เปิดเพลงใหม่ด้วย
เราก็กินจุดพร้อมเลยอ่ะ
กดตอนตอนไหนตอนซ้ำใช่ไหม
หนึ่งสองสามอ่ะ
เว้นเว้นนิดนึงอ่ะพอเราเว้นนิดนึงมันจะพอดี
เราโจเปิดก่อนหนึ่งสองสาม
เออ
<laughs>
อะไรอ่ะ
สิ
ซิกซิกอะไรอะไรซิกอะไรซิก
สิกอะไร
อะไรซิก
อ๋อวน
ไป
หนึ่งสองสาม
เออ
โอ้โคตรพร้อมโคตรพร้อม
ขอเสียงสาวโสดด้านหน้าหน่อยดิ
เรื่อง TikTok
หนูโสดนะหนูโสด คือ เมียน้อย ของเธอ
ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอม
จำต้น โอ้ไม่ดอกรับตัวละจะไปหัวจักถึงตัวเราจะร้ายกันว่ามาในอะดึกที่เป็นชา
ไอจอนนี่นี่ใครวะเนี่ย
ถามว่าใครถามว่าคนนี้ใคร
เบนนี่ชัวร์
ดูจากทรงแล้วไอ้โถ
เฮ้ยไอ้ก้อน
ไอ้ก้อนว่ะ
ไอ้ก้อนชอบเลยรถแห่เนี่ยไอ้ก้อนชอบเลย
ขอได้สิบดวงครับกระซิบ
ใช่ใช่ใช่ถามเรื่องนี้ได้เอง
จานโจเปิดเพลงอยู่พี่ไม่ได้เรียก
ว่าเราจะรักกันแหละครับคำนั้นพี่จำในแม่นเจ้าเองปล่อยมือพี่หรือเป็นเพราะพี่จะไปมีแน่น
ก็
เมียน้อยของใครของเธอ
ส่วน คือตัวจริง
เย็บ เย็บเย็บ
ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอม
ท่ามาท่ามา
หลังจากที่ไอเกลเอาชุดลงแล้วมาให้กูจ่ายแล้ว กูก็โดนชุดกระต่ายอีกชุดหนึ่งจากฮานะ บัตรซบเอ้ย
นะนะเตรียมตัวโดนชุดผู้ชายอีกอีกชุดหนึ่งเลย
ของ
แบบเนี้ยแบบ ชุดกวาเป็นแต่เป็นชุดผู้ชายอ่ะ
เอามาเหอะไอ้เหี้ยมา
ให้ใส่
เฮ้ยมึงเอาชุดไอ้นี่มาหน่อยดิ ชุดชุดไอ้เนี่ยชุดชุดแดงของไอ้เนี่ยอะไรนะ ของสควิดเกมอ่ะ
สควิดเกมอ่ะ
อ๋อชุด
ในการควบคุมเหรอ
ผู้เล่น
อ๋อเผื่อเล่นกิจกรรมกัน
อ๋อของไอ้ผู้คุมอ่ะ
เออ
มือ
มันต้องลงมันต้องลงลงหน้ากากได้ป่ะนะ
แป๊บแป๊บน้ำแป๊บ
ต้องมีหน้ากากด้วยป่ะถ้าลงเป็นแดง
เออเอาหน้ากากด้วยเอาหน้ากากด้วย เท่าไหร่จะว่ามาเลย
ไอ้ก้อนเข้ามาเลยก้อนก็แถวมา
ไอ้นายโดนายโดเขาบอกว่าให้ลงทับไปเลยอ่ะ
ก้อนโดดกลางวงเลยก้อนโดดไปกลางวงเลย
ลงทับอะไรอ่ะ
บอกหนูแบบนี้อ่ะ ไฟที่หนูส่งให้อ่ะเขาบอกว่าให้ลงทับไปเลย
ทับทับชุดเนี้ยนะ
ใช่
อ้าวแล้วชุดนี้ก็หายดิ
ก้อนเข้ามาก้อน
ลงของผู้ชาย
เออดันเลยดันแล้วก็เข้าเลยถ้าถ้ายี่สิบแปดถ้ายี่สิบแปดเออก้อนอยู่กลางวงไปเลยไป
ก่อน
โอ้ไปดอกลำดวนเราจะไม่หวนกลับคืน
แล้วมันมีบีบอยด้วยอ่ะ
บีบอยไหนวะบีบอยแดนเหรอ
ใช่
โอ้โหเวียนหัวว่ะ
แต่ว่าใส่กระโปรงแล้วก็หมุน
ไอ้ก้อนวิ่งเหรอ
เตรียมตัวยี่สิบหกเตรียมตัวยี่สิบหกเตรียมหยุดยี่สิบหกยี่สิบหกเดี๋ยวนับเลยนะ ยี่สิบหกหนึ่งสองสาม
ไอ้สี่ไอ้สี่
ไอ้สี่ไหมหรอ
ไอ้สี่ไม่น่าอยู่
มันจะมีหลายคนเพลินอยู่
เฮ้ย
ของเธอ
อะไรเดี๋ยว
ทำไมทำไมเราเหมือนฝูงกระจัวเลยวะไอ้เหี้ย เหมือนฝูงแมงสาบเลยไอ้สัตว์
ท่าเลยนะครับ
ยี่สิบหกค่ะ สองหกอ่ะ
ไอ้เผาไปเปลี่ยนชุดด้วยเผา
ลงทับไปเลย
เออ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 
บอกไปบีด้านหลังเลย
พี่แมวบี ลงทับไปเลยนะ เอาลิ้นเดิมมาลงทับเลย
ไปใช่ไหมเธอ
เราคุยกับพี่เวสก่อน
แต่เสือกไม่พอใจเธอ
มันเจ็บใคร มันเจ็บไง โดนบีบได้ไงกูเจ็บใครกูปวดร้าว
ทำได้ยังไงก็เพราะพี่น่ารักพี่ถึงได้เป็นแบบนี้
วันนั้นแต่สุดท้ายพี่ต่อยมันก็มือพี่ลั่นไปอีกเฮ้ยเฮ้ยอยู่ พอมือพี่ลั่นไปเอง วันนี้มีการบันทึกแสดงสดด้วยนะครับผม
ฮะ
ไง บันทึกแสดงแสดงสดของเราอยู่ตอนเนี้ย
ขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงครับสุดารัตน์
แต่พี่กับต้องโดนเทกระจา
มิเกลมิเกลส่งของผู้ชายมาใหม่หน่อยอ่ะมีมีแต่ของผู้หญิงอ่ะ ที่เราส่งมา
เขาบอกว่าอันนั้นน่ะแต่ว่าให้ลงเป็นของผู้ชายลงทับไปเลยเขาพูดแบบนี้
อันนี้ใครบอกแต่
นางนางเขาบอกมาเหรอ
คนที่เขาทำชุดอะคนที่เขาเอาลิงชุดให้หนูอะ เขาบอกหนูมา
ใครอ่ะ
ไม่รู้จัก หนูไปขอเขาอะ
โอเคเดี๋ยวให้
ลุงได้ใส่ชุดโจโจวาแน่
เดี๋ยวมึงได้เห็นแน่ขนาดลิงยังใส่ชุดโกโกบาได้ทำไมปูจะใส่ไม่ได้วะ
อยากเห็นชุดโจโจวาทั้งเมืองเลย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูเคลียร์ก่อนแป๊บนึงกูกูเลือกกูลืม ไอโจพอก่อนโจแป๊บนึง มะลิ แล้วก็ มีมะลิมีเอวา
ทำไมเขาถึงบอกว่างดลงภาพเคลื่อนไหววะ
กะเพรา กลับมาสภาหน่อย
มันหนัวเหรอ
โอเคครับ
เอาใส่เกาะเลย เอาใส่เกาะเลย เออใส่เกาะโอเค กะเพรา นี่ โกโกวา and the เกาะไปเปลี่ยนซะ
ชุดที่เผาอยากได้ชุดที่เผาอยากใส่ไปกัน
ไปเปลี่ยนซะไอ้น้องเอ๋ย
แล้วเผาจ๋า
มาแล้วเผาจ๋า
มาแล้วเผาจ๋า
จ้าชุดโกโกวาที่เผาอยากได้
มันต้องเป็นแบบนั้นหรอกเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเอวากับมารีอ่ะไปเปลี่ยนชุดโกโกวาแล้วก็อย่าลืมใส่เกราะ bulletproof ของสภาด้วยนะ
คืออะไร
อ๋อ
แล้วก็มารายงานตัวด้วย
คนที่ชื่อแซลมอนอะรูปภาพเคลื่อนไหวมันกระตุกจริง
จะกลับสภาหรือเปล่า
มันหน่วงจริง
ไม่หน่วงเวลาเปิดทวิตอ่ะ
ของคนอื่นไม่เป็นนะ
เดี๋ยวพี่เจอกันที่ร้านเปลี่ยนเสื้อผ้า
ใช่เหรอ
แหวนส้มนะคะ
เป็นคนเดียวเป็นคนเดียว
คือภาพเคลื่อนไหวอ่ะมันกินกราฟิก
ของแซลมอนคือแบบมันหน่วงเว้ยหน่วงมาก
ไม่ นี่เอาเอาจริงๆนะ
เจอกันที่ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าแลนด์
อยู่นะแต่ตอนวันนี้ยาวหน่อยครับวันนี้ยาวหน่อย
ก็ได้แหละ
ก็ได้นะจริง
เพราะจริงๆอ่ะภาพเคลื่อนไหวมันมันทำให้แบบ
ได้งั้นเดี๋ยวเจอกันที่สภานะ
เออมันมีอันเนี้ยอันอันเนี้ยของของของอย่างของไอ้ใครลงไอ้โจใช่ไหม
ไปไปเจอกันที่ไอ้นี่
โจลงภาพไอ้โจไม่เป็น
โจขอโจไม่ไม่
ไม่เพราะว่าเพราะเพราะทำหกสิบเฟรมไงพี่แต่ข้อเสียคือไฟล์ที่โหลดมันใหญ่ขึ้น
จี ที เอ ครับ
ใช่
แต่ถ้า
มันหนักขึ้นด้วย
ถ้าทำสามสิบเฟรมอ่ะสามสิบเฟรมอ่ะมันจะโหลดไวแต่มันจะกระตุก หรือดีปะ
ถ้าห้ามลงก็ห้ามลงหมดเลยนะ
ใช่
ใช่ใช่เพราะว่าคือนั่นแหละเหมือนที่บอกว่าเวลาเปิดแล้วมันกระตุกใช่ไหม
ใช่ใช่ทวิตคือแบบบางทีค้างไปเลยเว้ยบางรอบ
ฮะลงอะไรกระตุกอ่ะ
ภาพเคลื่อนไหว
ภาพเคลื่อนไหว
ภาพกิฟ
ภาพกิฟอะ
โอ้โหแล้วไอ้ฮานะไอ้เฮียชุดกระต่ายเฮียนี่แม่งน่ารักจัดเลยอะ
ไหนอะหนูอยาก
พี่
อยากเห็น
พี่
แล้วกูจะส่งยังไงวะเนี่ยฮะว่าไง
มีกิจกรรมมาเสนอ
กิจกรรมอะไร
พี่พี่ไม่จัดแข่งเต้นนะ
แข่งเดี๋ยวเขาเขาไอ้พวกมีมีใครจะทำตอนแรกอ่ะใครจะทำอยู่แล้วนะ
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทจะทำอยู่แล้วพี่โบ๊ทจะทำอยู่แล้ว
ใช่ใช่ไอ้ไอ้เบลตี้จะทำ
ใช่
มึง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 ดีลงาน
มีอาหารใส่ตู้ได้
มึงดีลงานกับเบลตี้เลยออโรล่า
โอเคเดี๋ยวพี่ไปลอง
อันนี้เราเราโยนคอนเทนต์ให้วัตมิวสิกเลยนะพี่
ไอ้เกล
step up อ่ะ
อ๋อที่
มึงจะส่งให้มึงยังไงอะ
ใช่ไหม
ส่งอะไรอ่ะ
แต่มันมีรูปมึงอยู่ด้วยนะ
เบลตี้เป็นคนคิดเหรอเมบี
เออมันมีมึงยืนใส่ชุดโกโกวาอยู่ที่ตรง
ช่วงที่เขาคิดเต้นกันเลยพี่
ไอ้
คุยกันแล้วแบบเกิดไอเดียว่าแบบ
แล้วชุดมันสวยมากเลย
ใช่ใช่แล้วมันก็มีไอ้ฮานะฮานะมันถ่ายรูปมาเป็นชุดกระต่ายสีม่วง
แล้วก็เห็นภาพที่ผมลง
ใช่ชุดกระต่าย
เออชุดนั้นแหละ
มันใหญ่ๆอยู่
ใช่
น่ารักจริงดุม
โอ้พระเจ้า
เอวาว่าจะเอามานี่แหละที่จะมาลงของสภาไงโกโกวาที่หนูอยากได้
เออไอเรื่องชุดชุดอะไรที่เจออ่ะคือถ้าเป็นแบบพวกกระเป๋าพวกหมวกพวกพ็อปพวกอะไรพวกเนี้ยรองเท้าอะไรพวกเนี้ยส่งก็เลยนะลงก็เลย
ได้เลยเหรอ
ใช่ใช่คือยกเว้นเสื้อกับกางเกงเพราะเสื้อกับกางเกงคือเต็ม
หนูน่าจะมีเยอะด้วยโซวะ
โอ้ my god
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราประกาศเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
อยากได้กระเป๋า
จะสร้าง Discord ใหม่
เลยอยากได้อยากได้แหวนอยากได้สร้อยคออยากได้นาฬิกา
รวมถึงชุดแก๊งด้วยใช่ไหมไอ้ที่จะลงไอ้ห้องลงชุดอ่ะ
ใช่ใช่พี่คือเดี๋ยว
ประกาศทีเดียวเนาะ
ผมจะทำเป็น Discord แยกแล้วไงแล้วเปิด ticket ส่งเอาเพราะว่าถ้าเกิดส่งปกส่งห้องปกติอะพี่แบบส่งแชทส่วนตัวพี่เวทลำบากไงพี่แชทมันหายใช่
เดี๋ยวมาไปเยี่ยวแป๊บนึง
ลุงไอ้ประกวดเต้นอะคือล่าสุดก็คือประชุมอันนี้กันไปแล้วก็ช่วยกันคิดๆในนั่นแหละที่ซีส่งไปให้อ่ะ
เออ
มันจะประมาณนั้นนะครับ